มาอีกแล้วจ้า มื้อนี้จะมานำเสนอส้มผักนะจ๊ะทุกคน นี่จ้า ส้มผักกาดและก็ส้มตีนงัว ว่าซั่นซะ เป็นอ่าสูตรต้นตำรับของเราเองนะจ๊ะ แม่เราได้ทำขายสมัยเรานี่ยังน้อยแบบเบาะว่าซั่นซะ ได้สูตรมาจากแม่เฒ่าของเราเองจ้ะทุกคน นี่จ้ะ เลือกผักมาสวยๆ งามๆ แบบนี้นะจ๊ะ แล้วก็เอามาแช่น้ำ มาเต็งเกลือนะจ๊ะ แล้วก็เอามาคั้นให้น้ำแบบแร่ๆ นี่มันออก ให้มันอ่อนแบบนี้เลยจ้ะทุกคน ฮู้แล้วหรือยังว่าจ้ะ สูตรมันจะเยอะแยะมากมายเลยนะจ๊ะ สูตรมันนี่จะแบบว่าเออต้องใช้มือคั้นนะทุกคนนะ นี่จ้ะ เวลาคั้นเสร็จแล้วมันจะเป็นแบบนี้นะ เอาใส่โฟมไว้ด้วยความที่แบบว่ามันเยอะแยะมากมายนะ วันนี้ทำแบบเยอะมากว่าซั่นซะ ผัวเราก็จะคั้นทั้งคืนเลยจ้ะ แล้วก็มาเต็งน้ำแข็งไว้นะ ตัวนี้มันล้างเสร็จเรียบร้อยนะจ๊ะ ล้างแบบว่าจนมันขาวมันงามนะจ๊ะ แล้วก็เอามาเก็บใส่น้ำแข็งไว้เพื่อจะมาปรุงต่อมื้ออื่นนะทุกคนนะ นี่จ้า เสร็จเรียบร้อยไปแล้วจ้า บอกได้เลยวันนี้หลายมากนะ เวลาทำเสร็จมันก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะทุกคนนะ นี่นะจ๊ะ บอกได้เลยว่าสูตรนี้สูตรเด็ดมากนะจ๊ะทุกคน นี่จ้า เออ เป็นตาแซ่บบ่ล่ะทุกคน ตอนนี้มันส้มแล้วนะจ๊ะ พร้อมกินได้แล้วจ้า เดี๋ยวจะมาหายขายเนาะทุกคนเนาะ นี่จ้ะ สูตรต้นตำรับของตระกูลเราเลยนะจ๊ะ บอกได้เลยว่าประมาณ สามสิบ ปีได้แหละ ประมาณนี้แหละจ้ะ ที่แบบว่าบอกได้เลยว่ามันแซ่บ แล้วก็มาปรับปรุงสูตรตลอดเลยนะจ๊ะ ให้ความสวยงามแบบนี้ บอกได้เลยปุกหนึ่งมีแต่ สิบพัน กีบเท่านั้น กระปุกนี้ หนึ่ง กิโลเลยนะทุกคนนะ แบบคุ้มมาก